Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออเออ เออเออ ขอบคุณครับ
นี่นี่นี่คือเค้กวันเกิด คือเป็นเค้กวันเกิดจากจากแม่แม่น้อย
ครับ
ฝากมาผมเป็นคนถือเค้กให้คุณในวันนี้
ครับ
เป็นเค้กปอนแรกที่ผมถือให้คุณนะ
อืม
แต่ถ้าถ้าผมออกทัวร์ไปปุ๊บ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 ถือเป็นยี่สิบปอนด์
หมายหมายถึงปีนี้เนาะ
ใช่ปีนี้ปีนี้
ปีนี้อันนี้คือปายก็เป็นตัวแทนจากแม่
ก่อน แม่
ใช่
แม่น้อย
แม่น้อยใช่ครับ
อ่าหมดเราไม่มีงาน
น้องปายเป็นตัวแทน
ปายเป็น
เราสองคน
มาให้
ตัวแทนใช่ไม่มีงานวันนี้เขาก็ไปงานกันหมด
อืม
ใช่ แล้วก็มี
อ่ะ
อย่าพึ่ง มีเซอร์ไพรส์ก่อนนั้นอีกมีกล่องของขวัญข้างหลังด้วย
อ่าเดี๋ยว
โอ้
อ้าวเดี๋ยวเป่าเทียนก่อน
เอาเป่าเทียนก่อน
อธิษฐานหน่อยเป่าถือเทียนบ่เหรอเฮ้ยเนี่ย
อื
เย
มเย้
Happy birthday to คุณนุ๊กธนดลครับ
ขอบคุณแม่นะครับคุณปายนะครับอันนี้เปิด
ครับ
โอเค
ได้เหรอ
เปิดได้
แล้วมีปายอยู่ด้วยไหม
เดี๋ยวนะ มีมีมีต้องต้องมีทั้งสองคน เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปวางก่อน
Happy birthday to you
Day to you ว่าแล้ว
มาแล้ว
<laughs>
เจ๊เป็นยังคือมันป้าหลายทบแต่เจ๊
เอาจะได้แน่นๆไง
ไปครับเรา
มีดไหม
เย้ครับแม่ขอบคุณครับ
Happy birthday to you อุ้ย
Happy birthday to you เอ้ย
อุ้ย
อุ้ย <coughs> เย
โอ้ยตกใจเบิด้
เกือบเกือบเกือบ
ตกใจเบิด
โอ้นี่ก็ติ่งออกมาเลยวะ
อ่า
เออ
เอาสิ อ่ะยก
เฮ้ยทำไมดีจัง
ดูซิตรวจสอบทรัพย์สินสมบัติซิมีอะไรหรือเปล่า
เปิดเปิด
เอ๊ะไม่ได้พกเงินมาเดี๋ยวนะ
ทำไม
อ๋อก็แกบอกให้ตรวจสอบทรัพย์สินสมบัติไง
ทำไม เอาเหรอ
เอาเหรอผมก็ไม่มีเงินมาสักบาทนะเนี่ย
อ่ะยกเลยค้นเลย
เอามีอีกอยู่เหรอ
ค้นเลยใช่
เอาเปิดดิ
เป็นกล่องสมบัตินะ
เอ้า
อุ๊ย
เอาให้
คือทำยังนี้เปิดดู
ตรงนี้ตรงนี้เป็น เอ็น พี นะเป็นชื่อ
ให้จริงเฮ้ย
เอ็น พี
P
นี่ไง
N เหรอ
เอ็น พี
N
P ว้
E
ใช
าว
่
เฮ็ดจังไหนเลย
N N N มันเอียงอยู่ องศา
อันนี้เปิดอ่า
ว่ามันเปิดออกเลย
กลัวอะไรกันหรือเปล่า
เอา
<laughs> ทำไมเปิดแบบ
อู้
โอ้ ปาด
อ่า
สวัสดี
คิดว่าเงินนี้ของใคร เงินหนึ่งแสนบาทนะคะ
ป
อ
เป็
าด
า
นเป็นของน้องปายนะคะ
โอ
วันเกิด้ผมด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอ่าน้องนุกลองเปิดกล่องหน่อย
ครับ
มาดูมาดูมาดู
ครับ
นี่เหรอ
ครับใช่ครับ
โอ
อันนี้ของน้อ้งนุกทองห้าบาทนะ
โอ
เอ้า
พระเจ้า
ฮ่า
โอ้ยานนะวะเอาใส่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 
อืมโจร
อ่ะให้น้องปายใส่ให้น้องนุกดีกว่า
โจรจะมาฟันข้อกันอยู่ดิ
ผมรู้แล้วครับงานค่ำคืนนี้ผมจะทำอะไรดี
ทำอะไร
ปล้น
<laughs> ปล้นนุกใช่ไหม
โอ้ขอบคุณแม่แม่มากๆเลยนะครับ
โอ้แม่น้อยขอบคุณมากๆนะครับ
อ่า น้องปายลองใส่ให้นุกได้ไหมครับ
โอ้ยโอ้ย ฮะ
สวมคอเลย
หนักมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะครับแม่มันเยอะมากเลย ที่มอบให้กับลูกๆในวันนี้
ไปขอเลยได้ปะ
ได้ได้
ใช่เลย
อันนี้เอาไว้ข้างหลังมัน
โอเค
โอ้เย็นเหรอวะ
โอ้หนักปะ
โอ้หนักหนักพ่อเหรอวะ
แล้วก็จะมีพระ
ไอ้ไม่ได้อยู่ไหนเวลาเวลามันหนัก
อ๋อหนักคอจะมีพระ อันนี้จะเป็นพระเขาแถมให้มากับพระเล็กๆองค์เล็กๆ
อ๋อครับขอบคุณครับองค์องค์เล็ก
ใช่
ขอบคุณครับแม่
ครับ อันนี้เงินน้องปายนะเก็บเอาไปเลย
ๆครับ โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่
แม่น่ารักจังเลย
ขอบคุณนะครับแม่
<laughs> หนึ่งแสนบาทน้องปายเก็บไปให้หมดนะ
ครับขอบคุณมากมากครับแม่แม่น้อย
ครับ อืม
รอบก่อนแม่น้อยก็ก็สุขสันต์วันเกิดผมเหมือนกันโอ้มีพาด้วยนะครับก็ขอบคุณแม่มากๆวันนี้เป็นวันเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของนุก
ครับ ใช่
เนี่ยก็เดือนเกิดของไปเหมือนกัน
ครับ
วันนี้ผมรับ Happy Birthday ทั้งวันก็ขอบคุณ
ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน
ขอบคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณสำหรับของ
ครับ
ของขวัญวันเกิด
ใช่ ของของของขวัญวันเกิดนะครับที่แม่มอบให้ในวันนี้นะฮะ
ใช่ครับแม่ก็มีความสุขมากนะครับที่ได้รับจากแม่ตลอดเลย
ที่ ก็จริงๆดีใจนะครับที่
อ่าดีใจมากครับ
ที่เป็นเป็น
โอเค
เอ๊ะอะไรติกาใส่มือขึ้นหลายบาทครับ
ห้าบาท ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับแม่น้อยมากๆเลยนะครับที่เอ็นดูนุกมาโดยตลอดดูไปมาโดยตลอดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณแม่น้อยใช่ครับผม ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ทองห้าบาทไม่ใช่แค่เงินหนึ่งแสน
อ่า
คือหลายๆอย่างที่แม่ support นุก support ปายเยอะมากเลยนะครับผมก็
ใช่ครับ ใช่
ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่มีเซอร์ไพรส์มีขนมเค้กนี่ใส่เสื้อแม่ด้วยวันนี้แล้วก็มีทองให้นุกด้วยมีเงินให้ปายด้วย
อ่า ครับผม
ขอบคุณแม่มากๆนะครับ
ขอบคุณแม่มากๆนะครับก็ขอบคุณที่รักรักและเอ็นดูไปด้วยอีกคนนะครับแม่วันนี้ก็ให้เป็นส่วนหนึ่งในในวันดีๆของคุณนุ๊กธนดลด้วยนะครับขอบคุณแม่ที่รักและเอ็นดูพวกเราแล้วก็คอยรักและ support พวกเรามาตลอดเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณแม่นะครับก็ไว้มีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสเลยอยากมีโอกาสที่จะได้เจอแม่สักครั้งนะครับผ้ม
ได ครับแม่
ไว้เดี๋ยวเจอกันครับแม่ครับ
ไปเจอกันครับ